อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ทะลุ สองร้อย ล้าน อาร์เซน่อล เตรียมเปิดตัวแข้งใหม่แพ็คคู่ แฟนๆ อาร์เซน่อลจะได้รับการต้อนรับนักเตะใหม่เข้าสู่เอมิเรตสเตเดียมถึง สอง รายในสัปดาห์นี้ ซึ่งนั่นก็คือ สอง ตัวรับอย่างดีแคนไรท์จากเวสต์แฮมและยูเรียนทิมเบอร์จากอาแจ็กซ์ ซึ่งอังกฤษเปิดเผยภายในสัปดาห์นี้แฟนๆอาร์เซน่อลจะได้ต้อนรับนักเตะใหม่มายังถิ่นเอมิเรตสเตเดียมถึง สอง รายด้วยกัน ซึ่งก็คือ สอง ตัวรับอย่างดีแคนไรท์จากเวสต์แฮมและยูเรียนทิมเบอร์จากอาแจ็กซ์ ซึ่งทำให้ยอดการจ่ายเงินในตลาดซัมเมอร์นี้ของอาร์เซน่อลทะลุ สองร้อย ล้านปอนด์เลยทีเดียว ซัมเมอร์นี้อาร์เซน่อลมีงบช็อปมหาศาลหลังมิเกล อาร์เตต้าพาทีมกลับสู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ โดยก่อนหน้านี้ได้มาแล้วหนึ่งรายคือไคฮาเวิร์ดจากเชลซี ค่าเสียหาย หกสิบห้า ล้านปอนด์ เดอะมิเรอร์ระบุว่าภายในสัปดาห์นี้อาร์เซน่อลมีเกณฑ์จะต้องเสียเงินเพิ่มอีกร้อยกว่าล้านปอนด์เพื่อต้อนรับสองนักเตะใหม่ที่อาร์เตต้าต้องการ ในรายของดิแคนไรท์จะมาด้วยราคา หนึ่งร้อย บวก ห้า ล้านปอนด์ เมื่อเวสต์แฮมไฟเขียวตกลงรับข้อเสนอตัวเลขนี้แล้ว เหลือเพียงการตกลงรายละเอียดขั้นตอนท้ายๆเพื่อให้ดีลลุล่วงได้ดี และงานเสริมว่าค่าตัวสถิติสโมสรอาร์เซน่อลและมีสถิตินักเตะอังกฤษเทียบเท่าแจ็คกรีลิช ครั้งนี้จะถูกนำไปเป็นทุนเสริมทัพของเดวิดมอยที่สามารถซื้อใหม่ได้ สามสี่ คนเลยทีเดียว เวลาเดียวกันนอกจากดิแคนไรท์แล้วอาร์เซน่อลก็เตรียมจะเปิดตัวทิมเบอร์ปากหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากอาแจ็กซ์ซึ่งคาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์และนับเป็นชัยชนะของทีมปืนโตเหนือหลายๆทีมชั้นนำที่สนใจเซนเตอร์แบ็กรายนี้อยู่เช่นกัน อย่างเท่ากับ สาม ตัวใหม่ของอาร์เซน่อลจะพลานเงินพวกเขาทะลุ สองร้อย ล้านปอนด์ซึ่งยังไม่แน่ชัดว่าหลังจากนี้อาร์เตต้าจะมีความพยายามซื้อใครเพิ่มเติมอีกหรือไม่ สื่อดังเผยอาร์เซน่อลจ่อเปิดตัวดีแคนไรท์เต็มแก่ อาร์เซน่อลใกล้สมหวังในการคว้าตัวดีแคนไรท์กัปตันทีมเวสต์แฮมมาร่วมทีมแล้ว หลังเดียวนี้ยืดเยื้อกันมานานกว่าสัปดาห์ รูดี้ กาเลตตินักข่าวอิตาเลียนเปิดเผยกับเว็บไซต์ Give Me Sport ว่าอาร์เซน่อลรองแชมป์พรีเมียร์ลีกเข้าใกล้การคว้าดีแคนไรท์เข้าไปทุกทีแล้ว หลังจากที่พวกเขายื่นข้อเสนอให้กับเวสต์แฮมไปเมื่อสัปดาห์ก่อน แฟนบอลอาร์เซน่อลยังคงเฝ้ารอการเปิดตัวกองกลางทีมชาติอังกฤษอย่างใจจดใจจ่อ หลังจากที่มีรายงานออกมาเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าทัพขุนค้อนตอบรับข้อเสนอ หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดอะมิเรอร์เปิดเผยว่าสาเหตุที่ทำให้ดีลยืดเยื้อและไม่สามารถหาข้อสรุปได้สักทีเนื่องจากการเจรจาเรื่องการแบ่งจ่ายค่าตัวของดีแคนไรท์ยังไม่มีข้อสรุป โดยอาร์เซน่อลต้องการจ่ายเงินทั้งหมดในระยะเวลา สี่ ปี แต่เวสต์แฮมต้องการให้เหลือ สิบแปด เดือนเท่านั้น อย่างไรก็ตามกาเลตติก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มเรื่องนี้ว่า เคสนี้รวมถึงเคสของแฮร์รี่เคนและบาเยิร์นมิวนิกด้วย ซึ่งมันกินเวลานานมาตั้งแต่เดือนมกราคม อาร์เตต้าพยายามอย่างหนักเพื่อเขา และนี่คือกุญแจสำคัญแห่งความสำเร็จในดีลนี้ และเขาก็อดใจรอที่จะได้ตัวดิแคนไรท์ไม่ไหวแล้ว แมนซิตี้อาจจะเข้าร่วมด้วยในช่วงไม่กี่วัน โดยมีโอกาสเพียงเล็กน้อย ซึ่งพวกเขาก็ยังเป็นรองอาร์เซนอลอยู่ดี ดิแคนไรท์ใกล้จะย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลแล้ว แต่อย่างที่รู้กัน เรื่องนี้จะเรียบร้อย เรื่องราวของดิแคนไรท์จะจบลงเสียที หลังยืดเยื้อมานานหลายเดือน เบรนท์ฟอร์ดคว้าหลังไอริชค่าตัวสถิติสโมสร เบรนท์ฟอร์ดดึงเนธานคอลลินกองหลังไอริชมาเสริมทัพเรียบร้อย ด้วยค่าตัวสถิติสโมสรกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท ด้านโทมัสแฟรงค์ชมเปาะฝีเท้าเยี่ยมแถมอายุน้อย เบรนท์ฟอร์ดประกาศยืนยันคว้าตัวเนธานคอลลินปากหลังทีมชาติไอร์แลนด์จากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์คู่แข่ง ร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันอังคารที่ สี่ ที่ผ่านมา กองหลังวัย ยี่สิบสอง เซ็นสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดเป็นเวลา หก ปี หรือจนถึงเดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบเก้า พร้อมออปชั่นขยายได้อีก สอง ปี และเป็นนักเตะที่ทีมดึงมาเสริมทัพรายที่ สอง ในซัมเมอร์นี้ ต่อจากมาร์คเฟคเคน ค่าตัวไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่สื่อเมืองผู้ดีรายงานว่าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นสถิติของสโมสรเบรนท์ฟอร์ด ขณะที่วูฟซื้อมาจากเบอร์สลีย์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัว ยี่สิบจุดห้า ล้านปอนด์